สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวแฮปปี้การเกษตรที่เคารพรักทุกท่านค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะสาวรันแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นก็ได้มาทำการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำนะคะ ที่มีชื่อชุดว่าซิโก้เคสตองโกค่ะพี่น้องบนแปลงมองนีค่ะ ไก่ทองคำ80ค่ะพี่น้อง มาบัดนี้ออกฮวงแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการผสมยาด้วยค่ะพี่น้อง สูตรนี้มีชื่อว่าซิโก้เคสตองโกนะคะ เราก็ใส่ไปก่อนค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ประมาณ2/3ค่ะ จงไว้ค่ะผสมอีกรอบหน้าค่ะ ถังมันหน่อยค่ะ เขาสิใส่พ่นถังนี่พ่นเอาค่ะ ไม่ใช่โดนนะคะ เขาก็เลยสิผสมตามอัตราส่วนของถังนี่ไปก่อนนะคะ ต่อไปเป็นสตองโกค่ะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยน้ำเหมือนกันนะคะ เราก็จะใส่ลงไปตามอัตราส่วนนะคะ ประมาณครึ่ง ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลอดภัยค่ะ เป็นปุ๋ยน้ำค่ะ ไม่มีกลิ่นค่ะ ไม่มีสีค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ สูตรน้ำตก นี่ค่ะ สตองซิงค์ค่ะ เป็นธาตุอาหารเสริมของพืชค่ะ อยู่ในชุดซิโก้เคสตองโกนะคะ บรรยากาศ 3-4 โมงแลงกับสีแดดท่านดับบดปันไดค่ะกับสีฮ้อนๆแน่จักหน่อยอยู่ นี่ค่ะ อันนี้สตองซิงค์น่าจะเป็นน้ำแน่นี่แหละ ซอยใดแน่จักหน่อย นี่ค่ะ สตองซิงค์สีเป็นน้ำเร็วๆใช่ค่ะนี่ค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะครึ่งนึง เหมือนจะนอนก้นนะคะ นี่นะคะ ก็จะตามด้วยอาวอนกาดค่ะ สารจับใบค่ะพี่น้อง อาวอนกาดพระเอกตลอดกาลของเรา ใส่เข้าไปเลยค่ะ อาวอนกาดขวดใหญ่ครึ่งขวดนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยอูเมสตีมค่ะ ปุ๋ยผงของเราค่ะ มีส่วนให้พร้อม ใส่ลงไปเลยค่ะ 3 ช้อนนะคะ อ้าว 1 สอง สามนะคะ เทเลยละพี่น้องก็คนค่ะบัดนี้ คนให้ส่วนผสมเข้ากันอุ้ยน้ำสีทอง น้ำสีทองฟองสีขาวตัวนี้ค่ะพี่น้องคุณนะ ป๊าดปุ๋ยสูตรเข้มข้นค่ะ ฮอร์โมนรับท้องเด้อค่ะซิโก้เคสตองโกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ร้านแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นก็สิได้มาพ่นแปลงทดลองไก่ทองคำ80ค่ะพี่น้อง ลงไปค่ะ ส่วนผสมเข้มข้นขนาดค่ะพี่น้อง เทลงไปบนถัง ขนาด20 ลิตรของเฮาค่ะ ว้ายเหียแล้ว ตายซื่อๆ โอ้ยเป็นแต่เสียดายแท้เนาะบัดนี้เนาะ ลืมเอาอันเหยือกน้ำมาค่ะ ลืมเอาเหยือกน้ำมาเทใส่ โอ้ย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  นี่ค่ะพี่น้องสาวใกล้แฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นทำการฉีดพ่น ฮอร์โมนที่มีชื่อชุดว่าซิโก้เคสตองโกแล้วค่ะพี่น้องบนเนื้อที่8 ไร่นะคะ เนื้อที่แปลงนี้ ทำการปลูก ไก่ทองคำ80นะคะพี่น้อง นี่ค่ะสาวไก่กำลังฉีดค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณจักบ่าย 3บ่าย 4 โมงแลงแล้วค่ะพี่น้องแดดแดดค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะร้านแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นของเฮานะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจการฉีดปุ๋ยน้ำทางใบฮอร์โมนที่มีชื่อชุดว่าซิโก้เคสตองโกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง บนเนื้อที่มองนี้ค่ะพี่น้องนี่ไก่ทองคำ80ค่ะ นี่ค่ะ เขากำลังม่านใหญ่เลยค่ะ หรือกำลังยิงแขวขึ้นมาจังน้อยค่ะพี่น้องกำลัง ได้ที่เลยค่ะสำหรับการฉีดฮอร์โมนซิโก้เคสตองโกค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะร้านแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นกสิได้อำลาผ้าจากพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ